ตัวตะกร้า ยี่สิบห้า เนาะน้องจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ น้องเขานะคะจะเป็นตัวเซรั่มฝ้านะคะ ตัวนี้เลย ตัวเซรั่มฝ้านะคะเขาจะเป็นคู่หูกับตัวไบเซรั่มเป็นคู่หูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเซตนี้ให้เนาะ อ่ะตัวนี้นะคะน้องจะเป็นตัว HYA MIX Whitening Serum เลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับปัญหาฝ้าเหมือนกัน ดูแลฝ้ากระความหมองคล้ำจุดด่างดำนะคะ หรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอนั่นเองเนาะ แล้วก็น้องตัวนี้นะคะ ตัว HYA MIX อะค่ะ น้องตัวนี้นะคะ เขาจะไปช่วยนะคะในการปรับสีผิวนะคะ ให้ดูขาวขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ เนี่ย มีเยอะมาก ส่วนผสมต่างๆนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ตัวส่วนผสมเนาะจะมีเป็นของอาร์บูติน ไนอะซินาไมด์ กลูต้าไทโอน ลิโคริกนะคะ ทรานซ์มิก แอซิด นะคะ แล้วก็จะมีเป็นรากพันไม้ด้วย มีเป็นตัวไซแนนซิสนะคะ หรือว่าจะเป็นสารสกัดนะคะจากดอกซอรูรัสด้วยนะคะ ส่วนผสมต่างๆเนาะที่ปายได้พูดไปนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็นส่วนผสมนะคะที่ส่งผลต่อกระบวนการสร้างเม็ดสีตัวเมลานินเลย ที่เขาจะเป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้ากระความหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ มีเป็นตัวไฮยาลูรอน แปด โมเลกุลด้วยนะคะ จะช่วยในการดูแลผิวเนาะให้ดูนุ่มดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้พวกริ้วรอยต่างๆนะคะให้มันแลดูจางลงอีกด้วย และน้องตัวนี้นะคะ สามารถทาเป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะ จะเป็นช่วงเช้าและก่อนนอนสองเวลาได้เลย สามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ลำคอสองที่นะคะ หน้าแล้วก็ลำคอได้เลยเนาะ และเขาจะเป็นขนาด สามสิบ กรัมด้วยนะคะ สามสิบ กรัม